มาคุยไอเดียก่อน อันนี้ข้อที่สิบเอ็ด เขาบอกว่าถ้า x บวก y เท่ากับหนึ่งนะฮะ x บวก y เท่ากับหนึ่ง แล้วค่าต่ำสุดของไอ้เจ้านั่นอะเท่ากับเท่าใดนะครับ เท่ากับเท่าใด เอ่อคำว่า x บวก y เท่ากับหนึ่งเนี่ย x เป็นศูนย์ได้ไหมได้ x เป็นศูนย์ y จะเป็นหนึ่ง ถ้า y เป็นศูนย์ x จะเป็นเท่าไหร่ครับ
Y เป็นหนึ่ง
อืมถ้า y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่งถ้า x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งใช่ป่ะ ถ้า x เป็น ศูนย์จุดห้า y เป็นเท่าไหร่ครับ
ฮะ Y
ถ้า x เป็น ศูนย์จุดห้า y เป็นเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้า
ศูนย์จุดห้า ก็ถ้าเราลองลากกราฟนะ x กับ y อย่างนี้เนาะ
เสียงเตือนนาฬิกายังดังอยู่
เสียงนาฬิกายังดังอยู่หรอ โทษโทษอ่ะมาละ x บวก y เท่ากับหนึ่งใช่ไหม x บวก y เท่ากับหนึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าถ้า x เป็นเอ่อ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่งอะไรอย่างนี้ถูกป่ะเพราะนั้นมันจะมีตำแหน่งนี้แน่ๆถูกไหมแล้วก็มีอย่างละ ศูนย์จุดห้า อยู่ตรงนี้งั้นพูดได้เลยว่าเส้นกราฟคือเส้นเห็นไหมเส้นกราฟคือเส้นนี้
อืม
อืมเพราะนั้นจริงๆแล้วโจทย์เขาถามว่าถ้าเอาจุดพิกัด x y อ่ะที่อยู่บนเส้นกราฟเส้นนี้นะฮะไปแทนในสมการข้างหลังครับผมไปแทนในสมการข้างหลังคือ x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองแล้วสมการข้างหลังได้ค่าต่ำสุดครับซึ่งสมการข้างหลังถ้าเรามองมองเนี่ยมันเป็นสมการวงกลมใช่ป่ะใช่ป่ะเอ่อแต่ว่ามันไม่กลมซะทีเดียวเพราะว่ามันมีสัมประสิทธิ์ข้างหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าสมการวงรีถูกไหมถูกไหมสมการวงรี
อืม
นะฮะสมการข้างหลังเนี่ยเป็นสมการวงรีเนาะอืมค่าต่ำสุดของสมการวงรีสมมุติว่าวงรีเป็นแบบนี้สมมุติก่อนนะอันนี้เราแบบวิเคราะห์กันก่อนนะยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะสมมติว่าวงรีเป็นอย่างนี้นะฮะสมมุตินะวงรีเป็นแบบนี้นะฮะเราหาค่าต่ำสุดได้ไหมครับมันจะมีจุดตัดอยู่สองจุดคือ
พอ อืม
จุดนี้กับจุดนี้ถูกปะจุดไหนต่ำสุดฮะ ก็จุดข้างล่างแล้วมั้ง อะไรทำนองนี้อะไรทำนองนี้พอพอจะนึกภาพออกไหม
อืม
เพราะนั้น โจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพหุนาม ใช่เปล่า อาจจะเป็นพอพหุนามเราก็ต้องมีสูตรกำลังสองสมบูรณ์ผลต่างกำลังสอง นู่นนี่นั่นแยกตัวประกอบ อะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ ซึ่งพอเอาสองสมการเอาสมการแรกอ่ะเขียน y ในรูป x หรือว่าเขียน x ในรูป y ก็แล้วแต่แล้วไปแทนในสมการที่สองอย่างนี้ แล้วพิจารณาที่สมการที่สองอ่ะ พยายามหาค่าต่ำสุดซึ่งมันน่าจะหาได้เพราะอะไร เพราะสมการที่สองเนี่ย ค่าต่ำสุดของมันน่ะ ติดลบไม่ได้ใช่ไหม ลองดูดิ x ก็ยกกำลังสอง y ก็ยกกำลังสอง นึกออกไหม ความหมายคือถ้า x เป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะต่ำในฝั่ง x แต่ถ้าเกิด x ติดลบหนึ่งมันก็ไม่ต่ำแล้วถูกป่ะเพราะว่าลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง โอเค ทำนองเดียวกับ y เหมือนกัน ทำนองเดียวกับ y เหมือนกัน
อืม
เพราะนั้นค่าต่ำสุดของไอ้เจ้าสมการนี้ต้องหาได้แน่ๆโดยการเขียนไอ้เนี่ยแล้วไปแทนในนี้ แล้วก็พิจารณา โอเคไหม
อืม
อ่าสรุปแล้วข้อนี้ไม่ได้ยากมันคือเรื่องของ สมการเรื่องของพหุนามอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่า เอ่อต้องคิดนิดนึงต้องคิดนิดนึง นะครับ โอเคอ่ะ ประมาณนี้ อ่ะมาฮะ เออวิธีคิดใช่ไหม เราก็ต้องเขียน x ในรูป y หรือ y ในรูป x ของสมการแรกก่อนถูกปะ อ่าสมมุติว่าเราทำเป็น y แล้วกันเพราะว่าดูว่า y มันซับซ้อนนะครับที่สมการสองนะฮะ เพราะนั้นจากสมการแรกเนี่ย x บวก y เท่ากันหนึ่ง นะ ดังนั้น y ก็เลยเท่ากันหนึ่งลบ x แทนใน สมการสองก็คือ x กำลังสองบวก สอง y ยกกำลังสอง โอเคไหม คือจะเขียน x ในรูป y ก็ได้อันนี้เราเขียน y ในรูป x ถูกไหม y เท่ากับหนึ่งลบ x นะครับ
อืม
เพราะว่าพี่ดูแล้ว y มันซับซ้อนกว่า เอาล่ะเพราะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ ข้างหน้าเป็น x กำลังสองข้างหลังบวกด้วยสองตรงไหนเป็น y แทนด้วยหนึ่งลบ x นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็กำลังสองสมบูรณ์ออกมา x กำลังสองบวก สองอันนี้ไว้ก่อนนะหน้ายกกำลังสองเป็นหนึ่งนะฮะ เอ่อ ลบสองหน้าหลังก็คือ สอง x แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือ x ยกกำลัง เห็นไหม เห็นไหม แล้วเราก็แจกสองเข้าไป นะครับเราก็จะได้ x กำลังสองบวก สองลบสี่ x บวก สอง x กำลังสองแล้วสลับที่ให้สวยๆเป็น สาม x กำลังสองลบสี่ x บวกสองโอเคไหมครับ
อืม
ได้ตรงกันไหมจุดนี้
อืม
คือทำวิธีเดียวกันหรือเปล่า
อืม เ
เขียนไว้ในรูป x เหมือนกันเปล่า ทีนี้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคือเราต้องเอาไอ้ตัวนี้มาพิจารณาครับ เอาไอ้เนี่ยมาพิจารณา นะ ก็คือ สาม x กำลังสอง ลบ สี่ x บวกสองเนี่ยนะ เอาตัวนี้มาพิจารณานะ พิจารณาว่าทำยังไงให้มันเป็นก้อน ยกกำลังสอง แล้วก็บวกหรือลบก็ได้ ตัวเลขสักอย่าง ได้ไหม ได้ไหม ก้อนยกกำลังสองแล้วก็บวกหรือลบกับตัวเลข อืมทำอย่างนี้ได้ไหม ทำอย่างนี้ได้ไหม ถ้าเรามีพหุนามตัวหนึ่งต้องได้ถูกป่ะ ถ้าเรามีพหุนามตัวหนึ่งแล้วเราจะบังคับให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็บวกลบกับตัวเลขที่เหลือ ต้องได้ถูกป่ะ เพราะว่าเราเคยทำสิ่งนี้แล้วจากตอนสมัยที่เราเรียนพาราโบลาจำได้ป่ะ เลขาคณิตวิเคราะห์ตอนม สี่ นะฮะ
อืม
เออม สี่เทอมสองนะ ตอนที่เราเรียนพาราโบลาที่มันบอกว่าเอ่อพหุนามดีกรีสองเนี่ยเอ่อถ้ามันมี x ยกกำลังสองอย่างเดียวใช่ไหม แล้วปรากฏว่า มันเป็นพาราโบลา เราก็อยากจะจัดรูปให้เป็นรูปมาตรฐานด้วยการบังคับให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ อ่ะมาเลยเพราะนั้นทำได้แน่ๆนะครับ เห็นไหมโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเพียงแต่ว่าต้องมีความรู้หลายเรื่อง เราบังคับให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เราก็ท่องว่ามันคือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองโอเคปะ เพราะนั้นเราจัดรูปให้กลายเป็นหน้ายกกำลังสอง หน้ากำลังสองคือรูทสาม x ทั้งหมดยกกำลังสองเลยมาแล้วนะนี่คือหน้ายกกำลังสอง นะครับ ลบสองหน้าหลังนะผม ก็คือลบ สองนะสองมันต้องมานะ หน้าก็คือรูทสาม x นะครับ เพราะนั้นหลังคืออะไรฮะหลังในที่นี้คืออะไร หลังในที่นี้คืออะไร เพื่อที่จะทำให้เนี่ยมันเป็นลบสี่ x อะครับ ตัวหลังต้องเป็นอะไรฮะ ตัวหลังต้องเป็นอะไร จบไหม ทันไหมเนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการตัวนี้ อันนี้เป็นการปั้นเลข ถูกไหมเราต้องการตัวนี้ เราต้องการตัวข้างหลัง
อือฮึ
เพราะเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ไง คือเอาเลขชุดนี้มาคูณกันอะรูทสามตัดรูทสาม สองคูณสองเป็นสี่มันจะกลายเป็นลบสี่ x เหมือนเดิมเหมือนที่โจทย์มันเคยเป็นมา แต่ว่าเราปั้นเลขอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ นะครับ นะ เอ่อ เสร็จแล้ว เพราะนั้นข้างหลังมันก็คือบวกด้วย สองส่วนรูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วตรงนี้เราใส่วงเล็บไปข้างหน้านี้จะกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์แล้ว นะครับ ตัวข้างหลังก็ดึงมาเฉยๆของเดิมคือมีบวกสองอยู่ก็คือดึงบวกสองมาเฉยๆแล้วเมื่อกี้เราอยู่ๆบวกด้วยสองส่วนรูทสามทั้งหมดยกกำลังสองก็ต้องลบทิ้ง จบไหม โอเคไหม นี่คือวิธีมาตรฐานใช่ป่ะที่เราทำ ตอนที่เรา พยายามจัดรูปกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม ทันไหมตรงนี้
อืม
อ่าฮะ เสร็จแล้วก้อนข้างหน้าเนี่ย เราก็จะได้กำลังสองสมบูรณ์แล้วถูกป่ะเพียงแต่ว่าหน้าตาน่าเกลียดก็จะกลายเป็นรูท สาม x ลบแล้วข้างหลังก็คือ สองส่วนรูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหมครับ ซึ่งประเด็นหน้าเนี่ยจริงๆเราไม่สนใจหรอกจริงๆที่เราสนใจคือเราสนใจประเด็นหลังมากกว่า คือสองลบสี่ส่วนสาม ถูกไหมฮะ สองลบสี่ส่วนสามเนี่ย เอ่อ ทำยังไงดี ก็ต้องทำสองให้กลายเป็นหกถูกปะ ตัวที่เราสนใจคือตัวข้างหลังข้างหลังมันคือ สองลบสี่ส่วนสามนะครับ สีม่วงเนี่ยนะคือสิ่งที่เราสนใจ เพราะฉะนั้น คำตอบในที่นี้เราตอบได้เลยว่าสีแดงเนี่ย ยังไงมันก็มากกว่าศูนย์แน่ๆเพราะว่ามันยกกำลังสองถูกไหม นะฮะก้อนเนี้ย มากกว่าศูนย์แน่ๆ นะครับเพราะว่ามันยกกำลังสอง ตัวที่เราสนใจจึงกลายเป็นสีม่วง ว่ามันมีค่าเท่าไหร่อ่ะคิดเลขสีม่วงต่อมันก็คือหก ลบสี่ทั้งหมดส่วนสามใช่ป่ะคำตอบก็คือสองส่วนสาม จบ คิดแบบนี้ฮะ เห็นไหม